โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็จะมา เอ่อ เปิดลูกบาศก์ที่ติดผงกันนะคะ อยากรู้ว่ามันจะได้ของอะไรดีๆหรือเปล่านะคะ ก็ตอนนี้ไซมี อันนี้ที่ติดผงนะคะ เป็นเจ็ดชั่วโมงนะ ถ้า ถ้าย้อนไปดูคลิปก่อนหน้านะคะ ก็จะเห็นว่ามันติดผงแบบเจ็ดชั่วโมง ตื่นเต้นมาก เจ็ดชั่วโมงมันจะได้อะไรบ้างเดี๋ยวย้อนกลับไปดูนิดนึงนะคะ ก็เจ็ดชั่วโมงจะมี เอ่อ สามพัน เพชรใช่ไหมเอ่ย ใช่ไหม สามพัน เพชร สามล้านทอง เอ่อ ดักเล็กซี่ ดักไซเฟอร์ หรือ สองพันห้าร้อย คริสตัลนะคะ ก็หวังว่าจะเป็น เป็นเพชรนะ <laughs> โอเค มีคนบอกว่าให้รูดขึ้นรูดลง มีคนบอกว่าให้รูดขึ้นรูดลงเก้าครั้งนะ แต่ว่าเดี๋ยวจะลองครั้งเดียวนั่นแหละ หนึ่ง สอง อะ คริสตัล สองพันห้าร้อย ก็ ก็ไม่ เอ้ย จริงๆ ไม่ ไม่แย่นะ เพราะว่าถ้าเทียบแล้ว คริสตัล สองพันห้าร้อย กับเพชร สองพันห้าร้อย ก็หายาก พอๆกันหรือเปล่า หรือเปล่าปะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน คริสตัลอาจจะหายากกว่า เอ้ย อาจจะหาง่ายกว่านิดหน่อย ไหม ไม่แน่ใจค่ะ โอเค เอ่อ อันนี้จะยังไม่ เดี๋ยวไปเอาลูกบาศก์มา มาเปิดต่อ ใส่เอาลูกบาศก์ไว้ไหนวะ มันมันขึ้นอย่างเงี้ย ทำไมมันเกรียนจังอะ เดี๋ยวนะคะ ใส่มีสี่ชั่วโมงอีกอันหนึ่ง สี่ชั่วโมงนี่ได้อะไรอะ โอ้โห ตั้งร้อยเพชรเลยเหรอ สี่ชั่วโมงได้ตั้งร้อยเพชรเลย น้ำตาไหลดิ อืม มีประมาณสองสามลูกมั้ง ไม่ ไม่แน่ใจนะคะ คิดว่ามีสองสามลูกอะ แต่เดี๋ยว ลองดู เอาไปเปิดเปิดไว้ก่อนนะคะ ก็หมดตัวไปแล้วนะคะ เปิดไปทั้งหมดสี่ สี่แพ็คเมื่อเช้า ก็คงจะเป็นสี่แพ็คสุดท้าย เพราะว่าไซก็ไม่ได้อยากได้ไอ้เทพีมิวอะไรมากอยู่แล้ว ไซคิดว่ามันไม่ค่อยได้เล่น ไม่ค่อยได้เล่นคู่อ่ะ เออ ก็เล่นแบบไอ้เนี่ยยะ มากซะมากกว่า เล่นแบบเดี่ยวอะไรอย่างเงี้ย ก็มันไม่ค่อยเหมาะกับเล่น เล่นเดี่ยวเนาะ เอาแล้วลูกบาศก์มันไปไหนอะ มันมีที่ไซยังไม่ได้ อ๋อ ยังไม่ได้กดขายเลยนะคะ มา เราไปเปิด เอาไปยัดไว้ก่อน อ้าว อ๋อ ยัง ทำไมคนเราสมองมันถึงได้เป็นแบบนี้ มันต้องไปรับในกล่องของขวัญก่อน ใช่ไหม อ่า ช้าช้าช้า slow down นิดนึง โอเคมาแล้ว หืม สงสัยดีสุดคงจะเป็นคริสตัลนะคะ อีเวนต์นี้ก็ช่างมัน <sighs> อ้อ ไอเทน่าถูกมากตอนนี้ ใช่ไหม ใครเข้าไปดูหรือยัง เจ็ดพันยังเนี่ยได้ S บวกแล้ว โอ้โห ใครไม่มีคุมเต๋า ใครไม่มีจิฮิโร่ที่บินด่วน ลากอาเทน่าไปเล่นขำๆก่อนก็ได้นะคะ ส่วนเทมพรีมิวสามหมื่นใส่ไม่เล่นแน่นอน ต่อให้ได้ฟรีก็ยังไม่เล่นนะ เพราะว่ามัน skill มันไม่ใช่สำหรับแข่งเดี่ยวอะ หรือว่าในอนาคตมันอาจจะ มีรางวัลพิเศษสำหรับคนเล่นทีมก็ค่อยไปดูอีกทีนะคะ งั้นวันนี้ไปก่อน เดี๋ยวมีอะไรก็จะอัดเพิ่มใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ